ประสาน เวียงสิมาคือราชาลำจังหวะสนุกสนาน ผ่านชีวิตมากมาย เพียงปรารถนากับคำว่าต้องเด่นต้องโด่งดัง จังกลายเป็นว่ามีงานแต่บ่มีเงิน เคยก่อตั้งคณะหมอลำกะทำด้วยความบ่ชำนาญเฮ็ดได้อยู่ 3 ปีต้องยุบวงแยกย้ายกันไป เป็นบทเรียนของชีวิตบทหนึ่งที่เขาอยากเล่าต่อให้รุ่นหลังได้รับรู้
เป็นวงอยู่3 ปีครับ เป็นวงอยู่3 ปีเดินสาย
ครับการผลตอบรับเป็นยังไงครับ
ผลตอบรับที่แรกมันก็ดีอยู่บัดนี้ก็เขาก็มี พวกนายทุนเขาก็มาเฮ็ดผู้จัดการขึ้นมาเฮ็ดผู้ ใส่เงินน่ะเพิ่มขึ้นมันบ่คือเจ้าของอยู่แต่เจ้าของเนาะบัดนี้ก็มีค่าใส่จ่ายสูงตัวบัด รายได้มันก็บ่พอรายจ่าย ก็เลยผิดกันเรื่องเงินเรื่องทองผมก็เลิกหนี บ่เฮ็ดเศร้า เฮ็ดกับเขาคนเป็นผู้จัดการเองผู้เขาเมียนเงินเฮาพูดขึ้นเวทีบ่มีเงินแล้วบัด ก็เลยผิดกันก็เลยหนี ก็มาอยู่นำกันกับคำเกิงไปแล้วบัด ต่อไปกับคำเกิงก็หลายปีอยู่บัดต่อไปนำกัน
ก่อนรับอาจารย์นี่แต่งเองมีบ่
มีเทอมเรียนเทอมหลักมีหลายก่อนอยู่ของผมก็ได้ที่ก่อนเขียนเอง
หลังจาก
ก็ถือแบนก็มี
ได้ยุบวงลงไปแล้วนี่อาจารย์ก็ยังลำ
ต่อเลยผมก็บ่ได้หยุดจักเทื่อ
เขาบ่ได้หยุดครับ
บ่ครับ
แต่ว่าเฮ็ดเป็นลักษณะใดครับ
บานี้มาเป็นรับเชิญประจำ กับวงคำเกิง ท่องจันทร์ลูกอีสาน ก็มาอยู่กับเพิ่นนั่นก็เอาเด็กน้อยมาสร้างเอาเดือนเพ็ญมาฝึก อยู่นำผมนี่แหละ ฝึกเดือนเพ็ญก็ได้ ฝึกภาษาเด็กน้อยเด็กน้อยดังเต็มที่แล้วก็เขาไปได้แล้วก็เลย พากันปล่อยตัวไปถอยหลัง ไปรับเชิญอย่างเดียวไป ขึ้นวงนั่นขึ้นวงนี่วงได้เชิญก็ตามไปเบิด เศร้าควบคุมวงเศร้า อันนั้นปล่อยผู้จัดการปล่อยเด็กหน่อยก็เบิ้งกันไปหากินไปบัด ก็แยกกัน พูดละถ้าพูดละเข้าข้ามเกินก็ได้แต่ยี่ก็อยู่นำกัน
เอาตามคำขออีกพี่น้อง คนชอบหอย ก็ผมเป็นคนชอบหอยก็ผมเป็นคนชอบหอยจะลาบจะก้อยต้องหอยทันทีเข้าร้านสั่งเหล้าดีๆเข้าร้านสั่งเหล้าดีๆกับแกล้มที่มีต้องหอยไปก่อนเรื่องนี้แน่นอนผมคนชอบหอยหอยโขงหรือว่าหอยขม หอยโขงหรือว่าหอยขมเอาหอยนางรมนางลอยหอยแครงกินแล้วอยู่ดีมีแหงกินแล้วอยู่ดีมีแหงร่างกายแข็งแรงไม่แห้งสุสาเอามาครับมากินบักหอยรู้เรื่องหอยหอยนี่ไม่มีน้ำกะ หลายอย่างมีหอยดังหอยดำกำแหล่กันตามแต่สิหาหอยนางรมนางฟ้าเอาหอยนะหรือว่าหอยไห่หอยไม่ใหญ่นั้นหอยอยู่ก้นในข่าวอ่าวทะเลจังแม่นคักแค่เด้ขันเบาเรื่องละแม่นคุณหอยนางตาลอยทั้งผมกันแม่นงมอยู่เบิดมือคันบ่มีหาซื้อเอาหอยมาก้อยมาออมผักอีเลิศซ้อยใส่อีกพร้อมความคมมาแม่นนักแห้งทุกแข่งหอยนั้นต้องมีทุกแข่งหอยนั้นต้องมีมันแซ่บอีหลีมันแซ่บอีหลีก้อยใส่มดแดงหอยจูบหรือว่าหอยแครงหอยจูบหรือว่าหอยแครงลวกถั่วแดงๆแล้วยำอร่อยกึบเราได้น้อยสดหอยลงตามเชอรี่มีวิตามินเชอรี่มีวิตามินถ้าใครได้กินแล้วจะต้องถามขึ้นชื่อละเบอร์เล่นน้ำขึ้นชื่อละเบอร์เล่นน้ำมันชอบคุกคามกัดกินต้นข้าวแต่ว่าคนเมาชอบเอามากินวิตามินเต็มร้อยเว่าเหลืองหอยผมนี่บ่เบื่อคันนี่เมียผมกะสิตั้งเด้อนั่นนะให้ซื้อหอยอบคอยน้ำน้ำก้อยน้ำมือทำเราเนียงเสียงทั้งอ้อยกินหน่อยแต่บ่เด้อย่าพอผมคนมักหอยสู่ว่าถอยสำหรับผมนี่หอยเก็บกี่หรือหอยแมงผู้มักจนเบิดคู่บ่ลืมได้บ่ลืมได้
เชิญชวนรุ่นลูกรุ่นหลาน
ก็อยากให้ลูก
สนใจศิลปะหมอลำพื้นบ้าน
เต้าหมู่ กำลังเรียนกำลังศึกษาอยู่ในเดือนนี้ระยะนี้ก็ ให้สนใจกับ วัฒนธรรม ภาคอีสานของเฮาคันบ่มีผู้ใดมาเรียนมา สืบต่อไว้ก็บ่มาอนุรักษ์ไว้ก็บ่ยั่งดิสิมันสิหมดไปซื่อๆสิสูญไปซื่อๆนั่นก็อยากขอฝากลูกเต้าหมู่เกิดใหม่ใหญ่รุ่น มาศึกษามาเรียนบ่อึดบ่อนสิเรียนก็ได้ มีอยู่ ทุกหม่องทุกบ่อนละบ่อนเรียนก็ได้ลั่นจวนดวงเด่นมันก็เปิดโรงเรียนไว้หั่นผมก็ไปซอยเรื่อยอยู่ ซอยทั้งสอนเด็กน้อยเรียนลำก็ได้จะมักลำหยังมีชูแบบ ลำเรื่องต่อกรลำตังหวายลำเปิ้นลำสิ่งลำเตย ลำผู้ไทยลำค้อนสวรรค์ มักลำหยังก็ไปศึกษาไปเฮียนเอา เฮียนไปแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์คือเก่านั่นล่ะไปใน งานสังสรรค์งานหยังก็ คือพ่อให้เฮาได้อนุรักษ์ไว้นะ ที่เป็นพวกนักศึกษาหรือเป็นคนหนุ่มคนแน่นผู้มักเที่ยวมักเล่นมักม่วน ก็ไปเฮียนไว้บ่เสียหายนะ ผู้เสียเอาเป็นอาชีพก็ได้กับบ่ขี้ร้ายดอก ลองเต้นกินล่ำกินก็ได้ก็มี อนาคตจะฮีนี่แหละผู้เขาเจ็บผู้เขาออมก็ได้ผู้เขาบ่เจ็บบ่ออมก็คือกินแต่เราก็จังบรรเจิดละ ได้เท่าไรก็กินหมดเท่านั้นมันก็ไปนำกันละกับเราก็ได้ มันเป็นจังซั่นล่ะมันอยู่กับเจ้าของคือว่าล่ะอยู่กับการประพฤติการกระทำ หาเงินก็คือได้เงินหากินก็ได้กินหาอันใดก็ได้อันนั้นล่ะ มันก็หนีจากโบราณนี่แหละโบราณก็เจ้าว่าก็เต้นกินลำกินนี่ไว้เนื้อเชื่อใจบ่ได้ บ่เจริญเพราะว่าแต่ว่ามันบ่แม่นดอก พวกเขาลำได้เป็น จนได้เป็นด็อกเตอร์มันก็มีดอก ทั้งลำทั้งเรียนไป หาเงินก็หาง่ายกว่าซุแนวกว่าเด้อหมอลำก็ได้ บ่มันหายากคือจังดำไห้ดำหน้าเฮ็ดไห้เฮ็ดมันนี่ ขึ้นไปทั้งเต้นทั้งลำแล้วก็ลงมาก็แม่นหลับหรือที่สับ ค่าก็หลายกว่าเขา ก็สิยากแหน่จักหน่อยก็คือการเรียนนี่ล่ะ แต่ว่าคันผู้สนใจบ่ยากจักเม็ด นั่งฟังซื่อๆก็เป็นผู้เขาสนใจ ก็ได้ไปหาอยู่หากินล่ะ แต่ลำซิ่งที่แถวสกลนครแถวนี้ เขามายกคู่น้องผมบ่ได้ไปสอนเด้ เขาเอาเทปผมไปเฮียนเลย เฮียนแล้วก็ขึ้นเวที พี่พอเขาเก่งอีหลีเขามาเชิญ ผมไปรับเชิญ บาดนี้ก็มาทำพิธียกอ่อยอคู่เลย เขาบอกว่านี่คืออาจารย์เท่านั้น
คือต้นแบบ
ครับ แถวบ้านตองโขบตองเขตเนี่ย
สุดท้ายอยากให้ อาจารย์พูดถึงว่าคติประจำใจสิเป็นจั่งใดในการต่อสู้ชีวิต ในด้านนี้
ด้านใดก็คือกันเด้อครับคันบ่มีความอดทนบ่มีความอดกลั้นบ่มีความเพียรความพยายาม มันสิไปบ่ได้จักด้าน บ่ว่าด้านศิลปินบ่ว่าด้านอันใดทั้งสิ้น เพราะสังคมซุมื้อนี้แฮ่งเป็นสังคมที่ฉาบฉวย เสียโอกาสบ่ได้ เผลอบ่ได้เป็นสังคมที่เผลอบ่ได้คันเผลอก็คือเสียเปรียบ ฉะนั้นเราต้องใส่ความระมัดระวังแล้วก็อดกลั้นแล้วก็อดทน อย่าวู่วาม เบิ่งซะก่อนคิดซะก่อน จังเฮ็ดลงไป จังเว้าลงไป คันบ่คิดคันเว้าไปโลดก็ผิด ผิดแล้วก็แก้ยาก สิเฮ็ดหยังคือกันหมดต้องระมัดระวัง ต้องพยายาม อดทนให้ได้ที่สุดคันบ่อดทนก็คือไปบ่รอด คันอดทนได้ก็คือไปรอด เพราะสังคมซุมื้อนี่เป็นสังคมบีบคั้นกัน หลบหลีกผีทางใดก็คือเจริญ เขาหมู่ มันอยู่ปนกันนะทั้งดีทั้งบ่ดีผสมกันไปอยู่บ่ว่าหน่วยงานใด ฝ่ายบันเทิงก็คือเก่าฝ่าย สังคมฝ่ายใดคือกันหมด สมัยนี้ แม้ตั้งแต่ฝ่ายประเพณีวัฒนธรรมก็คือกัน มีของบ่ดีปนอยู่คือเก่า ต้องระวังเอาต้อง พิจารณาเอาให้ถ้วนที่อีหลีจัง เฮ็ดลงไปจังเว้าออกไป ก็เตือนไว้สุคนล่ะครับกันบ่อดบ่ทนไปบ่รอดดอกสมัยนี้ ต้องอดทนแล้วก็ขยันหมั่นเพียร ก็คือไปรอด
สาวลานเพลินพากันฟังสตริงดังครังจนปวง เลยบ่ห่วงฮอดบ้านอีสานกำถิ่นเฮา แม่งเขาคอ ถิ่มพ่อแม่เฒ่าๆ ให้เฝ้าอยู่คอยหา เจ้าลืมนาลืมดงไปส่งเสียงอยู่กรุงพุ้น โอ้ยแม่คุณ เจ้าคงลืมหมดแล้วเสียงหมอลำลำแต่ก่อน ไปสะออนไม้สิ่งสตริงนั้น เอ้ย ว่าม่วนหู ลาน้องสาว เจ้านั้นคงบ่ฮู้พ่อกับแม่เจ้ายังคอย นั่งตาลอยคอยนางส่งสตางค์ขึ้นมาบ้าน เมืองอีสานนั้นยังแล้งหาใบแดงบ่ได้ง่าย คันเจ้ามีเงินหลาย โอ้ย แม่งเขาข้อละ เลยส่งไปให้อีพ่อใส่ ส่งไปให้อีแม่ใส่แน่เด้อลา อย่าเที่ยวคืน สาวลานเพลิน เอ้ย โอ้ย เอ้ย ละนา ครับผม ครับผม ไอ้สีแดง ครับผม ครับผม หลงดารา บ้านนักร้องสตริง สาววัยซิ่ง ยอดหญิงเป็นคนรุ่นใหม่ จากท้องนา มาอยู่เมืองกรุงแดนไกล แจ่มแจ้งแสงสีวิไล เจ้าจึงได้ลุ่มหลงลำพอง โอ้ย น้องลืมดอกลืมบอนลืมดอนปลาติ๋วเคยอยู่ตาหอย ไม้อ้อยสวนปันสวนพ่อพ่อมาเมืองหลวงยังควงแฟนโก พากันโอกันเฮกันหิว กรีดปากหิวหิวห้องส่งเสียง เชียร์กันหน่อย ขอเสียงหน่อยดังๆ อีกที ครับผม เอาขอเสียงหน่อย เชียร์กันหน่อย ขอเสียงหน่อยดังๆ อีกที เอาดังๆ อีกทีสิครับ อีกทีสิ อีกทีสิ ขอบคุณมากๆ ครับ ตำปอหน้าจอทีวี ตำปอหน้าจอทีวี คอนเสิร์ตเจ็ดสีละมันสี่ยามแม่ ซุ่มสาวไล่สาวไล่สาววึง สาววึง เออเออเออเอย เออเออเออเอย พากันดิ้นอะไรแม่นเติดถึง เติดถึง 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 ไปลงถึงนมสตริง ทิ้งโจ๊กทิ้ง ทิ้งโจ๊กทิ้ง แม่ยกยิงแม่สาวลันแลน สุขเหลือเกิน ม่วนเหลือเกิน เพลิดเพลินหัวใจ สลอน ขอวอนจับแขนจับไหล่ แต่โอ้สาวเอ๋ยรู้ไหม แต่โอ้สาวเอ๋ยรู้ไหม พ่อน้ำตาไหลหน้าจอทีวี แม่น้ำตาไหลหน้าจอทีวี คิดให้ดีเด้อล่ะ พ่ออยู่หน้านั่งโกเทปน แม่อยู่หน้านั่งโกเทแก้ว ลูกสาวสาว
ปัจจุบันประสาน เวียงสิมา รับงานแสดงในรูปแบบแขกรับเชิญ ตามงานแสดงต่างๆ และใช้ชีวิตกับครอบครัวแบบพอเพียง และนี่คือหมอลำสำเนียงสนุกสนาน ประสาน เวียงสิมา